ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำ
เปล่าเปล่าผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่ามาโทษผมนะผมไม่เกี่ยวไอ้แล้วอะไรเนี่ย
มือหนึ่งเลย FC พี่โอ๊ต
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโอ๊ตไททันแล้วก็ Arm All New ด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าคลิปเนี้ย ถ้าคลิปแกล้งพี่โอ๊คอ่ะคนดูเยอะแล้วก็คนกดไลค์เยอะนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะแกล้ง GK แกมีอีกคันหนึ่งคือ GK เดี๋ยวคันนู้นจะเอาแบบ
มองแล้วหนึ่ง
โคตรเท่บอกเลย จ้าปะล่ะ
เป็นเหี้ยอะไร โชว์หน่อยหล่อ หล่อจัง
วันนั้นถ่ายเราที่ตำรวจ หล่อเท่เลยลูกพี่
I love you.
เอาเดียวแล้ว
เนี่ยเลยครับ
รถไปโดนอะไรมาพี่ I love you ดูว่า เวียนรอบทุ่งสงแล้วนะตอนนี้นะ
นี่ครับเป็นไงบ้างครับ
เท่ดี เฮ้ยผมถ่ายมาแล้ว เดี๋ยวตัดคลิปสั้นๆให้ดู นะฮะยังกล้าขับมาเติมน้ำมันนะครับ ดูนะ